ไหว้สาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ อ่าวันนี้เราจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า ทำไฟล์ csv เพื่อที่จะเอาไป อัปโหลดลงใน Canva หรือว่า Adobe Stock กันนะครับ มาไปทำตามด้วยกันเลยครับ อันดับแรกเขาก็ไปที่ Google Drive ว่าใน Google Drive นี่ผมจะทำมัน อ่าอย่างก็ ชีตของผมเอาไว้พ่องแล้วนะครับ เราก็ไปที่ชีตของเรา นี่นะครับ อ่าเราก็ไปที่ต่อไปนะเราจะไปเอางานของเราเพื่อที่จะมาทำเป็นไฟล์ csv นะครับ อันนี้คือไฟล์งานของผมที่จะเอาไปทำ csv นะครับ เป็นตระกูล เอส วี จี นะครับ ไฟล์ของผม แล้วก็ไปตรงที่ Ctrl A แล้วก็คลิกขวานะครับ ไปตรงที่เมาส์คลิกขวา คลิกขวาไป Copy as Path นะนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ นี่ครับที่หมายเลขสอง แล้วก็กดวางนะ กดวางเสร็จแล้ว เราก็มาก๊อปตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เอ่อก๊อป ตั้งแต่ ขีดอันนี้ไป โอเค ลากไปยาวๆเลย Copy แล้วก็ไปตรงที่แก้ไข ไป ค้นหาและแทนที่นะครับ เอาเลย Ctrl V วางไป แล้วก็แทนที่ด้วยทั้งหมด แล้วก็เสร็จสิ้น นี่นะครับ ไฟล์ของเราที่เรา เราก็ตรวจเช็คไปเลยนะว่ามันถูกต้องก่อ อันนี้นะครับปึ๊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 บโอเค ถูกต้อง อันนี้เป็นไฟล์ name โอเค ถูกต้อง อันนี้เป็น title เออ title ก็ถูกต้องนี่ keyword ของเรามีกี่คำกี่คำก็เช็คดูได้นะครับ โอเค ถูกต้อง artist artist ชื่อของชื่อเป็นชื่อคอนเซปต์นะครับ จะใส่ชื่อเฮาก็ได้ชื่อพอร์ตของเฮาก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็น อ่าอย่างก็ชื่อคอนเซปต์ ก็ได้ อันนี้ local นี่เป็นอัน ที เอช ก็ใส่ไปตามๆก็นะครับ ที่เพิ่นบอกไว้ อ่าต้นฉบับมันที่ผมดูมาก็มีหลายท่านหลายคนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการยาวไป เราบ่เอายาวยืดไป เอาต่อไปเราก็จะไปอันนี่นะครับ มานี่เลยไปตรงที่ค่าที่ด้วยความมานี่นะครับ นี่เลยไปเลยกดเลย นี่ก็เป็นตี้เซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์อันนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเช็คดูได้ นี่ไฟล์ที่เราทำมา ไปตรงที่ดาวน์โหลดนี่ครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดลงมาก็เป็นที่เซตเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะเอาไปอัพลง Canva กับ Adobe Stock แล้วนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ กดแชร์ก็ซ้ำดีเลย ขอบคุณจัดนัก ขอบคุณจัดหลายแบบนี้อย่างเฮ้อนะครับ ขอบคุณครับ